ไก่งวงตกเกรดนะครับ ตัวนี้หนัก6โล4ขีดอะตัวพ่อพันธุ์อะผสมกับเบลสวิลเอาเรียบร้อย นี่นะครับ นี่ไก่ตกเกรด กิโลกรัมละ160บาท คือทำใจนะ อกเขาจะไม่นูนสวย เหมือนพ่อแม่พันธุ์น้ำหนักจะไม่ได้ อย่างที่ผมชั่งเมื่อกี้เลือด75 5เดือนละหนัก6โล4ขีด ซึ่งถ้าเทียบกับอีกคอกหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งจะ4เดือนนะเลือด75เหมือนกัน6โลกว่าเหมือนกัน ซึ่งน้ำหนักมันไม่ได้อกมันไม่ได้ ถึงโครงมันจะได้เราก็ตัดเป็นไก่ขายเนื้อสำหรับฟาร์มเรา ฟาร์มอื่นผมไม่รู้นะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะแอนเลือดร้อยจ้ะ โครงจ้ะ หุ่นจ้ะ อันนี้ก็นะเลือด75นี่ โครงแต่อกไม่ได้น้ำหนักไม่ได้ ตัดมาเลยจ้าเป็นไก่เนื้อ ใครอยากได้มาคัดเอานะครับ ไปขุนเอาเอง ถามว่าขุนขึ้นไหม อัดหัวอาหารเยอะๆน่าจะขึ้น แต่ผมไม่ละ ผมเสียเวลาผมคัดแล้ว